สวัสดีค่ะ ท่ามกลางเสียงเพลงที่นี่นะคะ แก่งกระจานพาราไดซ์รีสอร์ทเราไม่เคยเงียบเหงานะคะ ได้รับการต้อนรับจากลูกค้าเป็นอย่างดีนะคะ ลูกค้าให้ความไว้วางใจในการจัดกิจกรรมที่นี่นะคะ ที่พักสะอาดอาหารอร่อยบรรยากาศดีนะคะ เชิญชมบรรยากาศนะคะ เดี๋ยวเราจะพาท่านเยี่ยมชมนะคะ วันนี้มี2ชุดด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ เวทีด้านนี้นะคะ อลังการนะคะ ลูกค้าประมาณ 80 ท่านถึง 100 ท่านนะคะ ก็สามารถจัดที่เวทีด้านนี้นะคะ เราชื่อว่ามงกุฎพาราไดซ์นะคะ มาตรงนี้นะคะเป็นเวทีใหญ่ ซึ่งรองรับลูกค้าได้ประมาณ 200 ถึง 300 ท่านนะคะ ถ้าลูกค้าต้องการจะจัดกิจกรรมที่นี่นะคะ งานเลี้ยง งานสังสรรค์ ได้ทุกงานนะคะ อันนี้ก็เป็น ค่ะ นี่เป็นเวทีขนาดใหญ่ของเรานะคะ